สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านนะฮะช่องของเกษตรก้าวนําทางกลับมาอีกแล้วครับผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราอยู่ที่งานเกษตร ปราจีนบุรีนะครับนะ ก็ งานเริ่มมา3วันแล้วนะครับวันนี้เข้าวันที่4นะฮะผู้ชมครับก็กว่าจะลงตัวนะกว่าจะทำให้เราได้ถ่ายได้ก็ต้องใช้เวลาหน่อยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีร้านไหนบ้างนะครับนะส่วนมากใกล้ที่นี่เลยก็จะเป็นร้านที่ปราจีนนะ <laughs> ถ้าไม่ติดป้ายนะเดี๋ยวเราไปดูบ้างว่าร้านไหนนะเป็นร้านไหนบ้างนะครับนะมีใครบ้างเดี๋ยวเราไปดูฮะ เอามาเรามาเริ่มกันตรงนี้เลยนะผู้ชมนะตรงนี้เป็นร้าน ไม่รู้ติด พี่เขาไม่ได้ติดป้ายกันแล้วนะ <laughs> ตัวนี้เขาก็เริ่ม ปิดบังตัวตนแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าส่วนของปลาจีนก็คือ ร้านที่นี่จะมาจากปลาจีนทั้งหมดเลยนะครับนะผู้ชมนะเดี๋ยวดูหน้าตาเอาก็แล้วกันว่าร้านไหนเป็นร้านไหนจะอยู่ในช่องของนายเกษตรอยู่แล้วนะครับนะนี่ทางนี้เลยทางนี้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นไม้ผลยาวไปจนถึงนู่นเลยนะผู้ชมนะเราจะถ่ายแบบไวๆนะครับเพราะว่าไม้ผลตรงนี้จะเยอะมากนะครับนะไม้ดอกก็จะมีตรงนั้นนิดเดียวนะครับนะร้านตรงนี้ นี่ สวน พี่อนุสรณ์นะครับพันไม้นะผู้ชมนะตรงนี้นะมาจากปราจีนเหมือนกันนะครับขายทั้งปลีกและส่งนะฮะติดกับร้านพี่ปู้ตรงนี้นะฮะไปต่อ ต่อมาตรงนี้ จะมีป้ายเยอะๆป้ายเยอะๆแล้วก็เป็นป้ายไม้แบบนี้เราจะจำได้เลย <laughs> มาจากปราจีนเหมือนกันนะครับเจ้าของสวนเขาอยู่ตรงนี้นี่เจ้าของสวนมาเองนะผู้ชมนะครับมีทุเรียนต้นใหญ่ๆสายพันธุ์ใหญ่ๆนะครับตัวนี้ซื้อแล้วสามารถที่จะ ฟรีพร้อมปลูกให้เลยนะครับขนส่งให้พร้อมนะผู้ชมครับไม่ต้องเอารถมาซื้อไว้อย่างเดียวก็พอนะครับนะครับพี่เขาปลูกให้ด้วยนะฮะ ต่อมาตัวนี้เป็นป้ายเหลืองเหลืองอลาม งามแท้นะครับ มาดูก่อนว่าของใคร <laughs> ที่เขาจะไม่ติดชื่อนะผู้ชมนะตรงนี้เป็นร้านของมาจากปราจีนนะฮะนะครับนะ ใครเคยซื้อกับใครนะครับนะก็ จดจำพ่อค้าไว้นะครับนะอยู่ตรงไหนตรงไหนแล้วก็มานะฮะ นี่เห็นไหมฮะนี่ตรงนี้จะเป็นไม้ผลนะส่วนใหญ่นะผู้ชมนะตรงนี้น่าจะเป็นร้านต่อกันมาใช่ไหมพี่ร้านเดียวกันนะเพราะว่าป้ายสีเดียวกันนะฮะ จะมีแต่ร้านนี้แหละไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับร้านนี้นะโยมครับร้านเขาดังนะร้านเนี้ยไม่ธรรมดานะ เมื่อวานเขาก็ลงคลิปเล็กๆไปนักเรียนแตกเศร้าๆเลยนะครับร้านนี้แหละผู้ชมครับเคยเห็นกันเราเคยเห็นกันอยู่ที่ธรรมศาสตร์แล้วก็เรามาเจอพี่เขาอยู่ตรงนี้อีกทีนะครับนะใครเคยได้ชิมต้องกลับมาชิมอีกนะใช่พี่เขารออยู่ตรงนี้ครับผู้ชมครับนะนี่ ต่อมาจะเป็นร้าน ตัวนี้เป็นผักสวนครัวนะครับนะผู้ชมนะจะมีตรงนี้1ล็อกนะครับท่านใดสนใจนะครับมีกะเพรามีโหระพามีหมดทุกอย่างเลยอยู่ตรงนี้มีฮอดตะไคร้นะครับ ต่อมา ร้านป้านุ พันไม้จากปราจีนบุรีเหมือนกันแหละนะครับผู้ชมเพื่อนมีประกอบป่านะนี่มีลูกแล้วใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม อันนี้มันเป็นมะขิดหรือเปล่า มะขิดนะพี่ใช่ไหมมะขิดไหม มะดันอ๋อเราไม่ถูกสักอย่างเลย <laughs> อันนี้คือมะดันนะผู้ชมนะติดลูกแล้วต้นติดลูกอย่างนี้เท่าไหร่จ๊ะ150เอง โอ้โหถือว่าถูกนะ เจ้าของสวนมาเองชมครับนี่ มีละมุดยักษ์ด้วยนะครับนะอันนี้คือของตัวอย่าง ต้นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นดงละมุดทั้งหมดเลยนะครับชมครับมีมาเลมียักษ์มีหงเป่าสืออันนั้นไม่ใช่ละมุดนะ <laughs> อ่ะมาต่อนะไปต่อ นี่เลย กำลังคุยกันอยู่เจรจากันอยู่30ต้น เราจัดไปอันนี้ร้านพี่สาวผมเองครับชมครับนะนี่เห็นไหม มาถึง ตัวนี้เป็นฮอร์โมนกล้วยไม้ก็มีนะครับชมนะมีปุ๋ยใส่กล้วยไม้ด้วยนะครับมาปรึกษาได้เลยเกี่ยวกับกล้วยไม้พี่เขารู้หมดทุกอย่างนะครับนะนี่มีแบบตอแบบกิ่งแบบอะไรมีหมดทุกอย่างดูข้างในมีแต่สวยๆดูข้างในมีแต่สวยๆครับผู้ชมครับ โอ้โหเจ๋วเลยนะเจ๋วเลยนะนี่ นี่ นี่จะเอาสีไหนรูปทรงไหนชื่ออะไรได้หมดเลยต่อมา ร้านสุดท้ายนี่เดี๋ยวไม่ใช่ร้านสุดท้าย <laughs> ร้านจากล็อกนี้เป็นร้านสุดท้ายจากมุมโค้งตรงนี้นะครับสวน การเวลาการ์เด้นหนึ่งครับผู้ชมครับเป็นสวนของพี่ชายผมเองนะ มาดูเลยอุ้ย อะไรเนี่ย <laughs> อ่านไปเมื่อกี้เขากำลังเจรจากันอยู่ไม่คิดว่าจะซื้อขนาดนี้นี่ซื้อแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ใส่ถุงนี่คือซื้อแล้วเรียบร้อยนะผู้ชมนะ ลูกค้ามาเอาเองหรือไปส่งจ๊ะ เดี๋ยวเขาเอารถมานะครับผู้ชมครับไม่ต้องห่วงนะ มีรถมีบริการรับส่งด้วยนะไม่ต้องห่วงครับผู้ชมซื้อเยอะๆเดี๋ยวเขารับส่งให้นะครับไม่ต้องห่วง นะครับนี่ของพี่ผมจะอยู่ตรงนี้นะตรงโค้งนี่พอดีนะครับนะสุดจากโรงเรียนนี่นะครับนะราชนุบำรุงตรงนี้นะครับนะสุดตรงนี้นะตรงโค้งนี่เลยนะครับนะต้องการแบบเยอะๆนะแบบต้นเดียว2ต้นแล้วก็เยอะเลยก็ได้นะครับมาเจรจาเองก็แล้วกันนะครับมีหมดทุกอย่าง มีทั้งละมุดลำไยละมุดยักษ์เมื่อกี้เมื่อเช้าเพิ่งตัดมาเนี่ยมันจะโชว์ในตรงนี้นะครับนะเฉพาะงานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผู้ชมครับมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับนะล่ำซำแล้วก็มี ฝรั่งแดงสยามแล้วก็มีจะมีถึงอินทผลัมนะครับชมนะครับพุทรานมสด มะเฟืองมะไฟ มะปิง โอ้เยอะแยะ นี่ ที่เด็ดๆที่สุดเลย ทุเรียนนะครับเพราะว่าที่สวนปลูกได้ผลผลิตตัดขายมาแล้ว 2-3 ปีแล้วไม่ต้องห่วงครับผู้ชมครับนะต้นพันธุ์อยู่ตรงนี้นะครับเรื่องการปลูกการ ดูแลรักษามาติดต่อได้เลยนะครับนะมาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับซื้อไปไม่ต้องห่วงนะครับนะ ต่อมาจะเป็นพวกมะพร้าวมีมะพร้าวกะทิ มีหลายมะพร้าวด้วย ตัวนี้เป็น บะลิงปิง นะบะลิงปิงก็มีมะพร้าวนะครับชมครับนี่ เป็นฟอร์มใหญ่ๆใส่ถุงเรียบร้อย นะไม่ต้องไปเลี้ยงไม่ต้องไปทำอะไรให้เรียบ ยุ่งยากก็คือไปถึง ขุดหลุมฝังได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนหลักๆเลยเขาจะมีมะนาวเป็นของเขาเองนะมะนาวเป็นของเขาเองอันนี้เป็นแป้นพิเศษนะครับนะครับชมมะนาวนะครับนะเป็นจากสวนจดชื่อจดทะเบียนเรียบร้อยนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถที่จะมารับชมแล้วก็มาดูมา ซื้อได้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นล็อกทางนู้นนะล็อกทางนู้นเดี๋ยวเราจะตัดไปนิดนึงนะครับชมครับมันจะยาวเกินไปนะฮะ